ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้ถึงประวัติของศาสนาต่างๆไปกันแล้วนะคะ เด็กๆก็มีความอ่ารู้เกี่ยวกับศาสนาต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ Kruae มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาสังคมขึ้นมานะคะ แล้วเขียนไปในหัวข้อวิชาพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ Kruae จะให้ทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆได้สมุดแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่แล้วก็วิชาเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆมาดูบรรทัดที่หนึ่งนะคะ วันนี้ครูให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ ครูจะมีช้อยให้เด็กๆเลือกสามช้อยด้วยกันนะคะ ช้อยที่หนึ่งในก้อนเมฆคือศาสนาพุทธ ช้อยที่สองในก้อนเมฆนะคะ คือศาสนาอิสลาม และช้อยสุดท้ายในก้อนเมฆที่สามคือศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งครูถามว่าพระพุทธเจ้าเกี่ยวข้องกับศาสนาใดตอบตอบนะคะ เด็กๆเลือกข้างบนมาใส่นะคะอ่าพระพุทธเจ้าจะเกี่ยวกับข้องกับศาสนาใดนะอ่าจะเป็นศาสนาใดไปไม่ได้เลย นอกจากศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ เด็กๆก็หยิบเอาศาสนาพุทธมาใส่ในคำว่าตอบตอบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะอ่าคำถามเขาถามว่าพระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาใดอ่าเด็กๆลองคิดสิคะ เด็กๆเรียนไปแล้วเด็กๆน่าจะตอบได้นะคะ พระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาใดนะอ่าศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ เด็กๆก็เอาศาสนาคริสต์มาใส่ตรงคำว่าตอบตอบในข้อที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสามก็ถามว่านบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดาของศาสนาใด เด็กๆก็ตอบว่าอ่าศาสนาอะไรคะ ศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เอาคำว่าศาสนาอิสลามมาใส่นั่นเองนะคะ เด็กๆอ่ะพอเสร็จแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเด็กๆทำงานทุกครั้ง เด็กๆจะต้องเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คัดให้สวยๆเลยนะคะ เด็กๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็เรียนจบไปแล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่องของประวัติของศาสนาต่างๆนั่นเองนะคะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ Kruae ก็สอนจบเพียงเท่านี้ในวิชาพระพุทธศาสนานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในหน่วยที่สอง เรื่องพุทธสาวกชาดกนะคะ แล้วก็พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในวิชาพระพุทธศาสนาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ